สวัสดีครับ มื้อนี้ครับผมได้คุยกับเจ๊เมืองเขมร ตัวเลขที่ว่าผมจะเล่านี่ครับมันเป็นเลขความฝันของเจ๊เมืองเขมร ถามว่าเราถือเลขบ่ ผมตอบได้คำเดียวครับว่าไม่ถูก ทำไมไม่ถูก เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อ ปกตินี่คือเราจะซื้อเลขหลายครับจะซื้อเลขเยอะมากแต่ว่างวดเมื่อกี้ผมก็บ่ได้ เอาเลขแนวทางครับมาเล่าให้ฟังเนาะ เพราะว่าก็บ่ได้คุยกันครับ แต่หลังจากที่เลขออกแล้ว เจ๊เมืองเขมรน่ะ ผมมาฝันเห็นเณรตาทิพย์ และก็ฝันลักษณะเหมือนกันกับงวด 405 เราเคยฝันวันเณรตาทิพย์เนี่ยเขียนเลขให้เจ๊เมืองเขมรก็คือเลข 405 705 605 ครับซึ่งมันมาออกงวดนี้ครับคือ 504 งวดนี้ เจ๊เมืองเขมรมาฝันเห็นเณรตาทิพย์อีกแล้ว แล้วก็เณรตาทิพย์มาเขียนเลขให้เหมือนกันกับ 405 เลย เราก็เลยอยากเอาแนวทางตัวเลขมาเล่าให้ฟังเพื่อมันสิมาตรงๆอีก ถึงจะเป็น3ตัวโต๊ดหรือ3ตัวตรง เราก็อยากเล่าให้ทุกคนได้ฟังเพื่อเป็นแนวทางแม้กระทั่งผมครับ ผมเนี่ยฟังมึงแล้ว มันก็มีโอกาสมาไหมมันก็มีโอกาสครับ ผมก็ภาวนาให้มันออกเลข3ตัวนะครับนะ เจ๊เมืองเขมรเพิ่นฝันเห็นเณรตาทิพย์ อยู่ในกระท่อมเก่าๆหม่องหนึ่ง ซึ่ง เจ๊เมืองเขมรเนี่ยเพิ่นได้ถือเขา ไม่ใช่ใส่ปิ่นโตนะแต่ว่าเป็นข้าวที่ว่าห่อด้วยใบตอง หลายห่อ คือมันจะมีใบตอง แล้วก็จะมีข้าวสวย ข้าวเจ้าแล้วก็มีพวกกะเพราแห้ง พวกปลาทอดพวกเนื้อทอดพวกแจ่วพวกพริก แล้วก็เทนะเท แล้วก็เอาใบตองมัด เอาใบตองพับพับพับแล้วก็มัดด้วยเชือก เชือกนี่มันจะเป็น เสือกเหมือนกับไอ้เสือกที่ว่าเสือกป้อนะแล้วก็มัดแล้วก็ถือไม่ใช่แค่ห่อเดียวนะ เจ๊มังหิมิเนี่ยแกบอกว่าถือน่ะ หลายห่อในมือน่ะหลายห่อแต่ไม่รู้ว่ากี่ห่อ ถือ แล้วก็เดินเข้าไปในกระท่อมเก่าๆ มันเป็นกุฏิห้างอ่ะเป็นเหมือนกับกุฏิร้างแล้วก็เดินเข้าไป เห็นเณรตาทิพย์เนี่ยนั่งอยู่ แล้วก็เอาข้าวเนี่ยถวายให้กับเณรตาทิพย์เณรตาทิพย์ก็เปิดแล้วก็ฉัน ในความฝันเนี่ยเณรตาทิพย์ ไม่ได้พูดอะไรกับเจ๊เมืองเขมรสักคำได้แค่ฉัน เณรตาทิพย์ฉันจนเยอะฉันจนหมด มันมีหลายห่อมาก โบต่ำกว่า4-5ห่อพันว่าเณรตาทิพย์ฉันจนเกลี้ยงหมดเลยมันไม่ใช่น้อยนะมันมีข้าวเจ้าน่ะเยอะ มีพวก ผัดพวกทอดพวกป้าพวกยะนางพวกแจ่วน่ะเต็มเลย เฉพาะแค่ห่อหนึ่งเนี่ยคนกินน่ะประมาณ2คนละแต่อันนี้คือหลายห่อมาก เณรตาทิพย์ ฉันคนเดียวกินคนเดียวเลย เจ๊เมืองเขมรก็นั่งยิ้มนั่งยิ้มดีใจตรงที่ว่าเณรฉันได้ สักครู่นึงครับเพิ่นนั่งจนเมื่อยแล้วจู่ๆเณรตาทิพย์ โยนอะไรมาให้ก็ไม่รู้ครับป้อง ต่อหน้าต่อตา มันเป็นกระป๋อง <coughs> กระป๋องเหมือนกับกระป๋องนมตามะลินะ แล้วก็มันจะบ่มีฉลากหรอกมันจะบ่มีฉลากก็คือมันจะมี แค่กระป๋องแล้วก็ข้างในเนี่ยมันเหมือนกับเอาอย่างเรามาปิดไว้ ข้างในเนี่ยซันเบิ่งเนี่ยมันจะดังก้อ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 ง แล้วเจ๊เมืองเขมรก็เปิดออก เอามือล้วงเข้าไปข้างในกระป๋อง แล้วก็ หยิบออกมา ซึ่งมันเป็นกระดาษตัวเลข เณรตาทิพย์ไม่ได้พูดไม่ได้ปะไม่ได้พูดไม่ได้ปะยังแค่มองแล้วก็ ประมาณว่างึกหัวงึกหัวสั่นประมาณนะงึกหัวใส่ แล้วก็เจ๊เมืองเขมรก็ล้วงมือเข้ามาเปิดดูแล้วก็เปิดกระดาษดูมันเป็นตัวเลข ซึ่งตัวเลขที่ว่าเณรตาทิพย์เขียนให้เจ๊เมืองเขมรคือเลข765 526 516ตัวแรกวงกลมเลยนะวงกลมอะไรคือ765ตัวข้างล่างเขียนคำว่า526กับ516นี่คือตัวเลขที่ว่าเจ๊เมืองเขมรเห็น มันพอเห็นแล้ว เณรตาทิพย์ หายแวบ ต่อหน้าต่อตา ไม่เห็นเลยครับ เห็นแค่ กระดาษที่ว่าเจ๊หยิบอยู่ในมือ อีกข้างหนึ่งที่ว่าเป็นกระป๋องนมเนี่ย ไม่อยู่หายแวบไปเหมือนกัน แต่ว่ามือข้างนึงเนี่ยยังเห็นกระดาษแล้วก็มีตัวเลขอยู่ แต่ว่าเณรตาทิพย์เนี่ยหายแวบไปต่อหน้าต่อตา แต่เลขยังอยู่ กระดาษโอ้ใบตองที่ว่าเณรตาทิพย์กินน่ะทุกอย่าง เณรตาทิพย์ฉันไปหมดแล้ว แต่ว่าไม่หาย ข้าวหาย เณรหายกระป๋องใส่เลขหาย แต่ที่เหลือก็คือ ใบตอง เหลือ กระดาษในมือน่ะที่จับอยู่น่ะเหลือ นี่คือความฝันของเจ๊เมืองเขมร เราก็เลยอยากเล่าความฝันให้ฟังเพราะว่า กลัวมันจะออกเหมือนกับ405เราก็เลยว่าเอาแนวทางตัวเลขมาเล่าให้สู่กันฟัง จริงๆแล้วเราฝันบ่ยากหรอกฝันสั้น เพียงแต่ว่าผมอธิบายให้ทุกคนได้ฟังยาวๆเพราะว่าอาจจะทำให้ทุกคนได้ เข้าใจซะนะ คือบอกยาวแท้ยืดเยื้อแท้บางทีผมก็อยากบอกให้มันครบเวลาเหมือนกันจริงๆแล้วคืออยากให้ทุกคนฟังแบบรายละเอียดมากกว่านะผมเข้าใจครับว่า หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่มีเวลาฟังเนาะแต่ว่า เข้าใจจริงๆครับว่าอยากก็บอกว่าถือกันแหละแต่อยากให้ทุกคนถูกเลขง่ายๆครับอยากให้คนถูกเลข หวังว่างวดเนี่ยเลขที่ว่าเจ๊เมืองเขมรแกให้มาเนี่ยมันจะตรงงวดเนาะ งวดเมื่อกี้ครับเจ๊เมืองเขมรก็ไม่ได้ถูกเลขหรอกเพราะว่าแกก็ไม่ได้ซื้อสินะ เพราะว่างวดเนี่ยแกก็เลยอยากเอาแนวทางตัวนี้มาให้ทุกคนได้พิจารณาเพราะว่ามันเคยฝันลักษณะแบบนี้แล้วเลขมันออก แกกลัวมันจะออกอีก ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับแต่เลขที่ว่าเจ๊เมืองเขมรเห็นก็คือ765นั่นคือมันขีดเส้นใต้แล้วก็วงกลมเลยนะ765 ผมบอกเลยครับว่า ผมเป็นคนที่ว่าซื้อเลขแทบจะทุกงวดเลยนะ คือ 765 ผมเคยถูก มันไม่ใช่เคยถูกเสีย ผมเกือบถูกรางวัลที่ 1 เพราะว่าผมซื้อเลข 765 แล้ว งวดนั้นมันออกอีหยังสักอย่างหรอกครับ แต่ไม่ใช่ 765 มันใกล้เคียงกัน มันสลับเลข มันสลับเลขซื่อๆ ครับ ก็เลยว่า ผมก็เลยตามเลข 765 มาทุกงวดเลย งวดเนี่ย ผมก็จะซื้อนะ 765 เนี่ย ผมบอกเลยว่าผมตามทุกงวดเหมือนกัน 765 มันเป็นเลขอิหยังบ่ฮู้คือกันครับ แต่ว่าผมชอบส่วนตัวมา ผมซื้อตามเนี่ย มาจะ 2 ปีแล้วมั้ง ไอ้ 765 เนี่ย ซื้อมาบางเทื่อสมัยก่อนน่ะ ผมซื้อเยอะ ซื้อเทื่อละ 15 ใบเลย 765 เนี่ย 15 ใบ ซื้อแต่ละงวด 15 ใบ 10 ใบ 10 ใบ 15 ใบเนี่ย 765 ผมซื้อทุกงวดเลย แต่สักพักหนึ่งนี่คือผมบ่ได้ซื้อ เพราะว่าตังค์น้อย ผมก็เลยซื้อแค่อย่างละใบสองใบสินะครับ เพื่อลุ้น ถ้าหากว่ามีชุดหลายๆ ใบผมก็ซื้อเหมือนกันครับ ลองเบิ่งครับ นี่คือความฝันของเจ๊เมืองเขมร เพิ่นก็จะเอาแนวทางเนาะครับ ตัวเลขมาให้ทุกคนได้พิจารณา ออกไม่ออก แต่ที่แน่ครับ เจ๊บอกว่างวดนี้เจ๊เมืองเขมรจะซื้อตัวนี้แหละ อันนี้คือไม่ใช่ลอตเตอรี่ 500 ใบนะ แต่นี่คือความฝันของเจ๊เมืองเขมร ขอบคุณเณรตาทิพย์ ขอบคุณเจ๊เมืองเขมร แล้วก็ขอบคุณทุกคนครับที่มานั่งรับชมรับฟังพร้อมกัน ให้ทุกคนไปซื้อลอตเตอรี่ได้ไหมครับ อาจจะถูกลอตเตอรี่ก็ได้